กลางป่าเขียวขจีมีเจ้ากระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อ จอมซน มันเป็นกระรอกที่ขยันมาก แต่ขยันสะสมของไม่ใช่ขยันทำงาน วันๆมันวิ่งไปทั่วป่า คอยเก็บลูกไม้ ถั่ว และเมล็ดพันธุ์สารพัดอย่างมาเก็บไว้ในโพรงของตัวเอง มากกว่าที่มันจะกินไหวทั้งปี กระรอกจอมซนพูดว่า ของเยอะๆไว้ก่อน จะได้ไม่ลำบากทีหลัง นกกระจอกบอกเสริมว่า แต่เธอใช้ไม่หมดนะ จอมซน ทำไมต้องเก็บมากขนาดนี้ จอมซนตอบกลับว่า ยิ่งเยอะยิ่งดี เผื่อวันไหนอดอยาก ฉันก็จะมีของกินมากกว่าตัวอื่นไง ทุกวันจอมซนออกหาอาหาร จากเดิมที่เก็บมาแค่พออิ่มกลายเป็น มันเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า เมล็ดพันธุ์ที่สัตว์อื่นเก็บไว้ มันก็แอบไปขโมยมา ลูกไม้ที่ร่วงลงมา มันรีบโกยไปก่อนตัวอื่น พอเห็นเพื่อนๆ เก็บอะไรต่างๆ มันต้องไปแย่งมาให้ได้ จนวันหนึ่ง ลมพายุใหญ่พัดมา ลมพายุพัดแรงมาก ต้นไม้สั่นไหว โพรงไม้ของจอมซนก็ไม่รอด อาหารที่มันสะสมไว้ปลิวว่อนกระจัดกระจายไปทั่วป่า จอมซนตกใจมาก โอ๊ย ของฉันหายหมดแล้ว พอพายุสงบลง จอมซนเหลืออาหารติดตัวแค่ไม่กี่เม็ด เพราะมันมัวแต่สะสม จนลืมแบ่งปัน และใช้ให้เกิดประโยชน์ มันต้องเดินไปขออาหารจากสัตว์ตัวอื่น แต่ปัญหาคือ ฉันแบ่งไม่ได้หรอก เพราะฉันเก็บแค่พอกิน เธอเคยแบ่งใครไหมล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้แล้ว จอมซนเสียใจมาก มันเดินคอตกไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้ากระรอกน้อย มันเงยหน้าขึ้น และพบกับต้นไม้เฒ่าผู้เฝ้าป่า ต้นไม้เฒ่ากล่าวว่า เจ้าสะสมมากเกินไป จนลืมว่าแท้จริงแล้ว เจ้าใช้แค่เพียงหยิบมือเดียว จอมซนตอบว่า ฉันคิดว่าเก็บเยอะๆ จะทำให้ฉันมั่นคง ต้นไม้เฒ่า แต่ความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่การสะสม แต่อยู่ที่การรู้จักพอ และรู้จักแบ่งปัน หลังจากนั้น จอมซนเปลี่ยนไป มันไม่สะสมเกินความจำเป็นอีกต่อไป มันเริ่มแบ่งปันอาหารให้สัตว์ตัวอื่น มันเรียนรู้ว่า พอเพียงไม่ใช่มีน้อย แต่คือการมีพอดี และจากวันนั้นเป็นต้นมา จอมซนกลายเป็นกระรอกที่มีความสุขที่สุดในป่า ข้อคิดธรรมะ โลภมาก ลาภหาย การสะสมเกินพอดีอาจทำให้เราสูญเสียทุกอย่างในที่สุด